สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่ สี่ คู่ครับ มีคู่ไหนกันบ้าง เราไปดูกันครับ มีซีเรียอาอิตาลีครับ เป็นซามโดเรียครับ จะเปิดบ้านเจอกับซาซูโอโร มีลีกโปรตุเกสครับ เตะกันอยู่ สอง คู่ เป็นริโออาฟจะเปิดบ้านเจอกับฟามาริเคา แล้วก็วิเซล่าครับ จะเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน แล้วก็มีลีกเดนมาร์กครับ เตะกันอยู่หนึ่งคู่ เป็นโอเดนเซ่ครับ จะเปิดบ้านเจอกับฮอเซน วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆหนึ่งคู่ เป็นคู่นี้เลยครับ วิเซล่าครับ จะเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน จะเตะกันเวลาประมาณตีสามสิบห้านาทีครับ ตามเวลาบ้านเรา ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผม อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันก่อน วิเซล่าครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ในลีกครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด สิบหก นัด ชนะไป ห้า เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด ได้ สิบเจ็ด ครับ แล้วก็เสียไป สิบเจ็ด ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอน อันดับ สี่ ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด สิบหก นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ไป สี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด ครับ เสียไป สิบเก้า มาดูผลงานที่เจอกันมาครับ เจอกันมาทั้งหมดเนี่ย ห้า นัดครับ เป็นฝั่งสปอร์ติ้งเนี่ย ชนะได้ทั้ง ห้า นัดเลยนะครับผม อัตราการทำเงินที่เจอกันมาเนี่ย วิเซล่าทำเงินไปได้ สอง ครับ แล้วก็เสียไป สอง มาดูผลงานส่วนตัวของวิเซล่ากันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดครับ ชนะไป สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า นัดล่าสุดไปเยือนมาริติโมเนี่ย แพ้กับมาริติโมไป หนึ่งศูนย์ อัตราการทำเงินของวิเซล่า สิบ นัดหลังสุดทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ้าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป หก มาดูผลงานที่เล่นเป็นเจ้าบ้านครับ สิบ นัดหลังสุดครับ ชนะไป สี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สาม นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับฟาริฟามาริคาไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผม นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านแพ้กับปากอสเดอเฟเรล่าไป สองหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเบาวิต้าไป หนึ่งหนึ่ง สามนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดที่เล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทำเงินไปได้ สี่ ครับ เจ้าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป ห้า เรามาดูผลงานส่วนตัวของสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดครับ ชนะไป ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าไป สองสอง ครับ นัดก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเอาชนะมาริติโมไป สองหนึ่ง อัตราการทำเงินของสปอร์ติ้งลิสบอน สิบ นัดหลังสุดเนี่ย ทำเงินไปได้แค่ สอง นัดเองนะครับผม เจ้าไป สาม แล้วก็เสียไป ห้า มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนครับเก้านัดหลังสุดครับชนะไปหกเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง นัดล่าสุดไปเยือนปากอสเดเฟเรล่าชนะมาได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนวิกตอเรียกิมาไรเนี่ย ชนะมาได้ สองศูนย์ ครับ แล้วก็นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนยูเวนตุสในถ้วยยูโรป้าเนี่ยแพ้กับยูเวนตุสไป หนึ่งศูนย์ อัตราการทำเงินของสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นเป็นทีมเยือนเก้านัดหลังสุดทำเงินไปได้สี่ครับ เจ้าไปสองแล้วก็เสียไปสาม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยใช้ประตูเป็นบุญติดครับกองหลังมีอันเดอร์สันยืนคู่กับเฟอร์นันเดส แบ็กซ้ายเป็นกิกี้ครับแบ็กขวาเป็นซินวา กองกลางมีเคาเดเมียครับยืนคู่กับกุสโซ ตัวรุกสามตัวมีซามูครับตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นโมเรราตัวรุกฝั่งขวาเป็นบอนโดโซ และมีหน้าเป้าเป็นออสมายิด มาดูทางฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างครับใช้ประตูเป็นอิสราเอลครับ กองหลังสามตัวมีเนโต้ดิออมันเดอินาซิโอนะครับ กองกลางมีโมริตะยืนคู่กับเอซุโก วิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นซานโตสครับวิงแบ็กขวาเป็นเฮกเตอร์เบเลลินนะครับ ตัวรุกสามตัวมีโรชิน่าครับฟาตาวูแล้วก็เปาลินโย เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยมี กาบันครับจูด บากันซ่าและก็ตาลองโก้นะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่สี่ครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสามนัดมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มครับ ตามหลังอันดับสามอย่างสปอร์ติ้งบาก้าอยู่สี่แต้มนะครับ ส่วนวิเซล่าเนี่ยอันดับที่สิบเอ็ดในลีกครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสามนัด มีสี่สิบแต้มนะครับผม ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว เรามาดูราคาที่เปิดกันก่อนครับของคู่นี้ ราคาที่เปิดมาเป็นหนึ่งลูกนะครับผมตอนนี้ก็ยังหนึ่งลูกเป็นฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนต่อนะครับ ห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยไม่มีราคาหนึ่งลูกเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นราคาสองลูก หนึ่งลูกครึ่ง แล้วก็หนึ่งลูกควบนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของวิเซล่าครับราคาหนึ่งลูก ราคาหนึ่งลูกก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเรามาดูยี่สิบนัดหลังสุด ยี่สิบนัดหลังสุดของวิเซล่าก็ไม่มีราคาหนึ่งลูกเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นราคาปปราคาเสมอ ราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างครับราคาหนึ่งลูก มีอยู่สามนัดนะครับผมนัดนี้เสมอกับเกลวิซิเต้ไป ศูนย์ศูนย์ นัดนี้เอาชนะคาซาเฟียไป สี่สาม แล้วก็นัดนี้ครับ ชนะวิกตอเรียกิมาไรไป สองศูนย์ ราคาหนึ่งลูกสามนัดหลังสุดเนี่ย ชนะไปสองครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับ สำหรับสปอร์ติ้งลิสบอน เรามาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับ ราคาสูงต่ำกันมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับตอนนี้ไหลไปสามลูกแล้วนะครับ ห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยมีสูงไปสามครับต่ำไปหนึ่งแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของวิเซล่าเนี่ยสูงไปสี่ครับต่ำไปหก ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย สูงไปสามครับเจ้าไปสองแล้วก็ต่ำไปห้านะครับ มาดูราคาหนึ่งลูกครับของวิเซล่าครับมีอยู่สองนัดหลังสุดเนี่ยเจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปหนึ่งครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ทำเงินไปได้หนึ่งครับเจ้าไปสามแล้วก็เสียไปหนึ่ง มาดูราคาสูงต่ำสามลูกกันบ้างครับวิเซล่าเนี่ยมีอยู่สองนัดหลังสุดเนี่ยสูงไปหนึ่งครับแล้วก็ต่ำไปหนึ่ง ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนครับห้านัดหลังสุดสูงไปสองครับต่ำไปสาม ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ย ฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนดูจะเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งหมดห้านัดที่เจอกันมาเนี่ยชนะได้ทั้งห้านัดเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยผลงานห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้ไปถึงสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่ง ผลงานถือว่าไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับยังหาชัยชนะไม่ได้ สวนทางกับผลงานทีมเยือนครับลิสบอนห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย ยังไม่แพ้ให้ใครเลยครับชนะไปถึงสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งฟอร์มถือว่าร้อนแรงพอสมควรครับ อำพลคนดูบอลขอฟันธงไปที่ทีมเยือนครับ สปอร์ติ้งยิงกิ้งแน่นอนครับยิงแน่ๆหนึ่งลูกรอลุ้นลูกที่สอง ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ